เราทุกวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยการตัดสินที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย มันใช้ความเชื่อไงเมื่อคุณใช้ความเชื่อมีบล็อกแม่พิมพ์หลวงวิจารณ์คนอื่นมันก็เชื่อมีบล็อกแม่พิมพ์ของชาวบ้าน คนอื่นก็เชื่อมีบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรของหลวงศิษย์ แล้วเดี๋ยวคนอื่นมันก็ สร้างแม่พิมพ์อะไรกันออกมาอีกเต็มไปหมดอ่ะ นะ สมเด็จยายขำขำไม่ออกเลยฮะ สมเด็จยายขำยายขำมีตัวตนมั้ยล่ะก็ไม่มี คุณสร้างตัวละครหลวงวิจารณ์เจียไนขึ้นมาเพื่อจะ กำหนดเขาเรียกอะไรขอบเขตอะขอบเขตของพระให้อยู่วงแคบๆให้เป็นความรู้แคบๆนั่นประเด็นที่หนึ่งนะอนุรักษ์ไม่ได้ กำหนดยายขำ สมเด็จยายขำยายขำได้แม่พิมพ์ไป ยายขำได้เนื้อของสมเด็จไปไปกดเอง เพื่อจะปฏิเสธพระคนอื่นเขาปลอมเป็นพระสมเด็จยายขำ เวลาพระของคนอื่นฝาแฝดมาคุณก็บอกว่าอ๋อเนี่ย แม่พิมพ์เนี้ยยายขำมันได้บล็อกไป แล้วมันก็ไปกดมาก็เป็นองค์นี้ ดูเหมือนผมมาแต่ของผมได้สร้างก่อนเนี่ยยายขำมาสร้างที่หลัง เพราะอะไรอ่ะ ตอบไม่ได้เม็ดดำเม็ดแดงมันหายมั่งอะไรมั่งแล้วแต่คำอธิบายของคุณต่อให้พระฝาแฝดนะ แสดงว่ายายขำอ่ะทำพระแล้วก็ปลอมปลอมตอนไหนอ่ะ ก็ตอนที่อ้างอธิบายมาสร้างนิทานมายายขำเอา อาหารจากในวังไปถวายสมเด็จพุทธาจารย์โต และระหว่างที่รอสำรับกับ ระหว่างที่สมเด็จพุทธาจารย์โตฉันข้าวอยู่เนี่ย ยายขำก็ช่วยท่านกดพระ ผู้หญิงอะเขาไม่มายุ่งเรื่องกดพระหรอกนี่มันนิทานนิยายนะท่านก็สร้างกันมาทั้งนั้นเลยมันเกิดจากแหล่งต้นตอไอ้นั่นแหละที่นั่นแหละนะพวกนั้นแหละนะผมก็ไม่รู้พวกไหนอะนะ ผมก็อ่านมาแล้วผมก็เจอเงี้ยผมก็ขำ นะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ ถ้าสมเด็จท่านฉันคำไหนอร่อยท่านก็จะคายออกมาทำเนื้อสมเด็จ นะฉันอาหารคำไหนอร่อยก็เอามาทำเนื้อสมเด็จ โอ้โหแสดงว่ายายขำเนี่ยทำอาหารอร่อยมั่งไม่อร่อยมั่งต้องมานั่งรอถาดสำรับกลับบ้าน ถูกไหม เพราะต้องรอท่านฉันไง ถ้าผมเป็นสมเด็จแล้วก็ข้อความที่เซียนเล่านิทานนิยายให้ผมฟังมันเป็นเรื่องจริงอะนะ แล้วยายขำทำกับข้าวในวังอะอร่อยนะ ผมไม่ต้องกินหรอก ผม เททำเนื้อพระสมเด็จให้หมดเลย นะง่ายดียายขำจะได้รีบกลับไป ไม่ต้องมานั่งรอ อะไรอย่างเงี้ย เราเคยคิดกันบ้างว่า นี่ตลกอ่ะความรู้มันอะไรก็ไม่รู้อะไรมันคือความรู้หรือไม่ใช่ความรู้เราแยกกันไม่ออกไอ้ทุกวันนี้เราแยกกันไม่ออกนะ อะไรคือความเชื่อหรืออะไรความจริงอะผมต้องมานั่งอธิบายเนี่ยเรื่องจริงมันคืออะไรเรื่องความเชื่อมันคืออะไร นะ ถูกไหม มันก็จะเป็นเรื่องอย่างนี้ไง มันผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงสมเด็จสามยุคสมเด็จ อะไรพวกเนี้ยพระปลอมนั่นแหละนะ ผมไม่ได้ตีปลาหน้าไซนะผมเห็นหน้าพระโอ้โหทั้งเล่มเลย แล้วไปหน่วยงานใหญ่ก็ไม่ลงไปจัดการพระแม่งปลอมก็ทำไมดูไม่ออกเหรอ คุณแยกมันไม่ออกเหรอ แล้ว ทำอะไรไม่ได้ไง ถูกป่ะ จัดการเลยนะไอ้พวกไหนเรียกพระปลอมอ่ะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมมีอำนาจหรือเปล่าถ้ามีจัดการเลยถ้าไม่มีก็ ทำไงอ่ะ สื่อมีไหม เรามีสื่อในมือไหม ไลฟ์สดอย่างนี้ก็ได้เอาผู้เชี่ยวชาญมาไลฟ์ว่า พระนั่นน่ะขอให้หลวงศิษย์หลวงอะไรนั่นน่ะมันไม่มีนะว่าไปหลวงวิจารณ์ไม่มีตัวตนนะก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใน หาความรู้มาใหม่นะมาใส่ นะไม่ใช่เอาความเชื่อมาใส่หรือว่านิ่งเงียบ เมื่อหลายหลายปีก่อนยังโอ้ยหลวงวิจารณ์เนี่ยของหลวงวิจารณ์เรายึดพิมพ์หลวงวิจารณ์เป็นหลักแล้ววันนี้มันไม่มีตัวตนนะเงียบสิ ความรู้แค่นี้ยังไม่รู้เลยไม่มีการตรวจสอบความรู้อะไรให้มันถูกต้องถ่องแท้เลย แล้วเป็นไงอ่ะ เซียนใหญ่นิยมพิมพ์หลวงวิจารณ์ยึดพิมพ์หลวงวิจารณ์เป็นหลักเป็นสากลบล็อกแม่พิมพ์หลวงวิจารณ์แล้วก็มีคนสร้างนะ อ้างเป็นลูกหลานสร้างแม่พิมพ์เป็น ร้อยร้อยพันพันอันนะ คุณไปดูข้อแรกก่อน ผมจะบอกคุณนะ มีหลายคนมาถามผมว่าเอ้ยอาจารย์ตกลงแท้เปล่า บอกคุณไปดูข้อแรกก่อน หลวงวิจารณ์ไม่มีตัวตน มันจะตอบโจทย์ข้ออื่นหมดเลย ถามว่าแท้ไหม คุณก็ไปถามเขาว่าจะออกแม่พิมพ์ยังไงเอาพระออกมาจากแม่พิมพ์เหล่านั้นได้ไง มันก็เป็นเรื่องง่ายๆไง ถ้าข้อหนึ่งมันไม่ใช่คำตอบข้อต่อไปมันก็จบ ถ้าความรู้หนึ่งมันไม่ใช่ความรู้ต่อไปมันก็จบ ถูกไหม ง่าย นะก็ไม่ต้องมาถามผมแล้วต่อไปเนี้ย มันไม่มีก็คือไม่มี นะ42 นาทีก็โอเคคุยกันเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะมีเรื่องอะไรนะองค์ครู นะผมได้เกริ่นเอาไว้ องค์ครูเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะ อย่าง มาวางตรงหน้าเนี่ยแล้วก็ชี้จุดชี้เนื้อชี้พิมพ์อะไรเงี้ยมันไม่มีเหมือนกันสักองค์หรอกครับ ถ้าพระแท้นะถ้าพระโรงงานเมื่อกี้เป็นเข่งเหมือนกัน ถ้าท่านดูดีๆท่านจะเข้าใจว่า ผมพูดอะไร พระที่ทำด้วยมือกับพระที่ทำด้วยเครื่องมันไม่เหมือนกัน นะ ดังนั้นเนี่ยองค์ครูแต่ละองค์เนี่ยองค์ไหนแท้ เห็นไหมถ้าเราไปยึดเนื้อยึดพิมพ์เราจะแยกไม่ออกนะ ผมพูดได้แค่นี้นะ แล้วมันก็จะกลายเป็นปัญหาพอมันมีปัญหามาอันนึงมันก็ แต่ถ้าการเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขามองเขาก็รู้อยู่แล้ว นะองค์ไหนมันแท้เพราะอะไรเขาก็ต้องเข้าใจ เขาเชี่ยวชาญพอ และเขาจะไม่อธิบายเนื้อไม่อธิบายพิมพ์ด้วย เพราะมันไม่ใช่นะ ทุกวันนี้อธิบายชี้จุดพิมพ์ชี้จุดเนื้อชี้จุด แมงสาบแทะ รอยพุน รอยมวลสารย่นเย่นถามว่าแล้วมันแท้ยังไงอ่ะ พระปลอมมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ตอบไม่ได้นะ ตอบไม่ได้มันก็เหมือนกับหลวงวิจารณ์ นะถ้ามันข้อหนึ่งมันไม่ได้ปุ๊บข้ออื่นมันเดาหมดเลย นะเดาหมดเลย แล้วพอมันพัง หมายถึงว่าความรู้นะ ความรู้มันพังนะมันพังกันหมดเลย นะ หลงทางก็หลงกันไปทั้งหมดนั่นแหละนะ หลายยังมีพูดหลงศิษย์ยังมีพูดหลวงวิจารณ์อีกนะ มีเล่านิทานอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยผมเห็นน่ะ ไม่รู้นะแต่ผมพูดแค่นี้นะนี่คือความจริงนะหลวงวิจารณ์ไม่มีตัวตนนะ เอาง่ายๆนะต่อให้มีตัวตนพระแท้ก็ไม่เกี่ยวกับหลวงวิจารณ์มีตัวตนนะ หรือหลวงอะไรอ่ะก็แล้วแต่ ที่ไปสืบดูไม่มีหรอกนะ มีก็คนละเรื่องเลยแล้วคุณจะโยงเข้ามายังไง และในชีวิตจริงของท่านเหล่านั้นน่ะสมมติมีตัวตนนะเขาจะมายุ่งอะไรกับพระ นะ โยงกันเข้าไป โยงให้หลงให้ทางให้มึนไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราไม่รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วเนี่ย นะคือหมายถึงว่าเราไม่ได้ใช้ปัญญาของเราในการเดินทางนะเราโมแต่เชื่อไอ้นู่นทีไอ้นี่ทีมันก็มีมุกใหม่ๆทั้งนั้นแหละไม่ว่าใครนะ แต่ผมยังไม่ได้แสดงมุกผมนะ ก็อย่าเพิ่งกล่าวหาผมไงเพราะผมรู้ ว่าถ้าผมพูดอะไรไปปุ๊บเดี๋ยวผมก็โดนแต่ผมยังไม่พูดนะ ผมให้ข้อคิดก่อนให้ความรู้นำทางไปก่อนให้ท่านฉุกคิด ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันแท้ยังไงไง แล้วมันแท้ยังไงไงแต่ผมไม่ได้มานั่งแก้ผ้าดูนะให้ท่านดูนะว่านี่ไงมันแท้เพราะอย่างนี้นี่มาชี้นู่นชี้นี่มา ผมไม่ เพราะมันเป็นเรื่องของปัญญา แต่เมื่อท่านวิเคราะห์เองได้หมดอย่างที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังแล้วเนี่ย แล้วเวลามาเรียนรู้หรือมาเห็นอะไรจริงๆแล้วมันจะเข้าใจว่าอ๋อ ผมไม่ใช่เป็นคนอวดรู้นะนี่ที่ผมพูดมานี่ผมยังไม่ได้สอนเรื่องความรู้เลยนะแต่ผมสอนให้ท่านฉุกคิดไง บางคนก็ชอบเนื้อก็เอาเนื้อมาส่องดูอะไรก็ดูกันไป ความรู้มันก็ไม่ได้หรอกเอาพระปลอมหรือพระแท้ก็ไม่รู้พระองค์ครูก็ไม่รู้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ถูกไหมคุณส่องไปคุณก็โอเคผมสวยงาม มันแท้ปะล่ะ ถ้าจะบอกว่า อยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจก็เก็บไว้ไม่ต้องมาอธิบายหรอกเพราะถ้าอธิบายอาจจะมีคนหลงไง หลงไปตามตัวเองเท่ากับเราให้ความรู้ไปบนความไม่รู้ของเราเอง แล้วเวลาถ้าสมมุติว่ามีใครเขาไม่เห็นด้วยกับเราเราก็จะบอกโอ๊ยเป็นพระปฏิมากรรมแท้ทุกองค์หรอกครับ ปักสวะ ไม่รู้ก็อย่าอธิบายอย่าแสดงความรู้ผมมักพูดประจำเรื่องนี้นะ อย่าแสดงความรู้บนความเชื่อถ้าไม่รู้ก็ เงียบดีกว่านะ แล้วก็หาทางพยายามเรียนรู้ใหม่ ไอ้มุกเดิมมันใช้ไม่ได้หมดแล้ว บางคนเห็นเอาเนื้อมาขยายดูแล้วโอ้โหชอบใจนะโอ้โห บรรยายไป นะ ยิ่งขยายมากก็ยิ่งงงยิ่งมึนมาก หรือมุกใหม่มีแมลงกินพระ มันกินได้เพราะมันมีอาหารไงสมเด็จพุทธาเขาผสมข้าวสุกข้าวสารอาหารแห้งลงไป ตกลงเนื้อก่อนพิมพ์คืออะไรก็ไม่รู้ไงตอบอะไรไม่ได้ไม่มีคำตอบหาอะไรเลย แล้วตัดสินแท้เท็จเขาได้ไงนะ ผมงงอยู่ทุกวันนี้นะแล้วเราก็เชื่อได้ไง